ขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลาดกระบังนะครับ ตอนนี้ผมมารอรถไฟสายบ้านพลูตาหลวงนะครับ ที่สถานีลาดกระบังนะครับ เวลาที่รถไฟจะมาก็ประมาณ แปดโมงห้านาทีนะครับ เรามาถึงก่อนสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรถไฟนะครับ หรือที่เรียกว่าไม่ตกรถไฟนั่นเอง โอ้โมแต่พูดรถไฟมาแล้วนะครับ เวลา แปดโมงห้านาที มาตรงเวลาเป๊ะๆเลยครับ ก็เตรียมตัวครับที่จะขึ้นรถไฟกันได้เลยครับ โอ้ตู้รถไฟนี่เป็นแบบประตูอัตโนมัติด้วยนะครับ คราวก่อนที่ผมมาเนี่ย ผมขึ้นเป็นแบบที่ไม่มีประตูปิดนะ แต่คราวนี้มีประตูปิดด้วยนะครับ วันนี้ผู้โดยสารเยอะน่าดูนะครับ ทั้งๆที่เป็นวันธรรมดานะครับ วันศุกร์นะครับ ผมเดินทางวันนี้คือวันศุกร์ แต่ว่าเฮ้ยคนเยอะอยู่นะ เราก็ยืนเรื่อยๆสบายๆ ชมวิวชิลๆไปนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะได้นั่งนะครับ ผมก็หวังว่าอย่างนั้นนะนะ <laughs> แล้วก็ถึงแล้วนะครับ สถานีฉะเชิงเทรานะครับ รถนี่เบรกเอียดกันเลยทีเดียวนะครับ ถึงขั้นตัวโยกกันเลย แสดงว่าเบรกดีมากๆนะครับ ที่สถานีฉะเชิงเทรานี้นะครับ ผู้โดยสารเนี่ยครับ ผมว่าลงที่สถานีนี้มากกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็ทำให้ผมนะได้ที่นั่งที่สถานีนี้นั่นเองนะครับ และจุดนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเส้นทางรถไฟสายตะวันออกนี้เลยนะครับ นั่นก็คือแม่น้ำบางปะกงนั่นเองนะครับ รถไฟได้ข้ามแม่น้ำบางปะกงไปแล้วนะครับ แต่ว่าเฮ้ยใครเคยได้ยินเรื่องนี้บ้างว่าเวลาที่เรานั่งรถข้ามแม่น้ำบางปะกงเนี่ยให้การหายใจนะ แล้วก็อธิษฐานขอพรนะครับอ่าใครเคยได้ยินเรื่องนี้บ้าง ถ้าคุณเคยได้ยินเรื่องนี้แสดงว่าอายุคุณนี่ไม่ใช่น้อยเลยนะ ถึงได้รับรู้เรื่องนี้มาเนี่ย <laughs> นี่ก็คือสถานีชลบุรี เป็นสถานีที่มีขนาดใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าคนลงน้อยนะครับ ผมไม่ค่อยเห็นคนขึ้นคนลงที่สถานีชลบุรีนี้เท่าไหร่เลยนะครับ เมื่อเราถึงสถานีชลบุรีนี้นะครับ แปลว่าป้ายหน้าของผมเนี่ย ผมจะต้องลงแล้วนะครับ นั่นก็คือสถานีเขาพระบาทนะครับ เป็นจุดหมายปลายทางที่ผมจะต้องลงในทริปนี้ และก็ถึงแล้วครับ กดปุ่มเปิดประตูอัตโนมัติสักหน่อยนึง ลงมาแล้วครับ ที่สถานีเขาพระบาทนี่เป็นเหมือนสถานีที่เขาสร้างมา กึ่งกึ่งชั่วคราวนะ เออ แต่ว่า เป็นสถานีที่ทำเลดีเลยนะ เพราะว่าสถานีเขาพระบาทเนี่ยนะครับ อยู่ชิดติดกับ ถนนสุขุมวิทเลยนะครับ ทำให้เวลาเราลงที่สถานีเขาพระบาทนี้แล้วนะครับ เราเดินข้ามทางรถไฟไปนิดเดียวก็จะมีพี่สองแถวสีส้มเนี่ยมารอรับเราอยู่แล้วนะครับ โดยผู้โดยสารส่วนใหญ่นะครับ เขามุ่งหน้าไป บางแสนนะฮะ มีผมคนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ไปศรีราชา ใช้เวลาไม่นานนะครับราวๆสักสิบนาทีนะครับเราก็จะมาลงยัง สามแยกวังหินนะครับค่าสองแถวก็สิบบาทนะครับหลังจากนั้นเราก็จะข้ามสะพานลอยมายังฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ต่อพี่วินมอเตอร์ไซค์อีกยี่สิบบาทมุ่งหน้าไปยังเกาะลอยนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับท่าเรือเกาะลอยนะครับเป็นท่าเรือที่จะพาเรานะครับจากฝั่งศรีราชาเนี่ย มุ่งหน้าสู่เกาะสีชังนะครับโดยเราจะต้องเสียค่าเรือโดยสารอีกแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับในการเดินทางครั้งนี้นะครับ เรือที่ผมนั่งครั้งนี้ก็จะออกตอนเที่ยงตรงนะครับเมื่อเราเห็นประภาคารนี้นะครับก็แปลว่าเราได้มาถึงยังเกาะสีชังแล้วนะครับใช้เวลาไม่นานเลยนะนั่งเพลินๆชมวิวกันไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ที่ท่าเรือเกาะสีชังแห่งนี้นะครับทำให้ผมนึกถึงภาพเกาะฮ่องกงเลยนะครับผมเคยดูในหนังนะครับที่มีเรือลำเล็กลำน้อยเนี่ยจอดอยู่เต็มอ่าวเลยนะครับที่เกาะสีชังแห่งนี้ก็ทำให้ผมนึกถึงภาพนั้นขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อเราลงมายังท่าเรือนะครับก็จะมีจุดสกัดเล็กน้อยนะครับมีพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะคอยถือเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ เพื่อวัดอุณหภูมิของเราเป็นมาตรการป้องกันสักเล็กน้อยนะครับ บริเวณสองข้างทางนะครับเราก็จะพบกับมอเตอร์ไซค์นะครับที่เขาเตรียมมาให้เช่านะครับทั้งพี่วินมอเตอร์ไซค์ทั้งสามล้อต่างๆนะครับมากมายเลยและที่เห็นอยู่นี้ก็คือ รถ Skylab นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับของเกาะสีชังแห่งนี้นะครับเพื่อนผมเคยบอกว่าสมัยก่อนนะครับที่ฝั่งศรีราชาเนี่ยเขาก็ใช้รถสามล้อแบบนี้นะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนเป็นรถตุ๊กๆกันหมดแล้วนะครับ ส่วนผมนะครับก็ ไม่ได้เช่ารถไม่ได้ขึ้นสกายแล็บใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าที่พักของผมเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากท่าเรือนะครับใช้เวลาเดินไม่นานนะครับราวๆสักห้านาทีนะครับก็จะถึงที่พักของผมแล้วนะครับ ซึ่งที่พักของผมในวันนี้นะครับนั่นก็คือ บ้านคุณทวดแอดสีชังนั่นเองนะครับ เป็นที่พักของผมในคืนนี้นะครับค่าเสียหายก็ แปดร้อยห้าสิบบาทครับผม เมื่อเราทำการเช็คอินเรียบร้อยนะครับก็ขึ้นไปดูห้องพักของผมนิดนึงนะครับเปิดเข้ามาเป็นยังไงครับโอ้โห ห้องกระทัดรัดน่ารักเลยนะครับแล้วก็มีทั้งแอร์ทีวีตู้เย็นพร้อมสรรพเลยนะครับแค่นี้ก็พอแล้วนะครับสำหรับผม เมื่อเก็บข้าวของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ออกไปเดินเล่นชมบรรยากาศของเมืองสีชังแห่งนี้นะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณสะพานปลานะครับแล้วก็จะไปดูเรือดูคนมาตกปลาเล่นแถวนี้นะครับ เดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอกับบ้านไม้เก่านะครับ ซึ่งมีทั้งหลังเล็กหลังน้อยนะครับ ที่เกาะสีชังแห่งนี้เนี่ยมีเยอะเลยนะครับ ก็เดินขึ้นไปยังศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ เพื่อไปชมวิวมุมสูงของ เมืองสีชังแห่งนี้นะครับ เราจะเห็นบ้านเรือนนี่คืออยู่แน่นเลยนะครับ ริมทะเลเลย แน่นอนว่าเราก็ต้องถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินณจุดชมวิวแห่งนี้นะครับ เมื่อเราถ่ายรูปแล้วก็พักผ่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีแรงเราก็ เดินต่อครับผม เส้นทางนี้นะครับคือเส้นทางที่จะพาเรานะครับขึ้นไปยังจุดสูงสุดของภูเขาแห่งนี้นะครับ เป็นเส้นทางที่นำไปสู่รอยพระพุทธบาทนะครับ ผมก็ เดินไปเหนื่อยไปนะครับ เรียกได้ว่าสูงชันเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังดีหน่อยที่เขาทำทางเดินอย่างอย่างดีนะครับ แต่ว่าจะรกไปสักเล็กน้อยนะครับ อย่าว่าเล็กน้อย ผมว่ารกมากเลยดีกว่า พูดง่ายๆว่าไม่น่าจะมีใครเขาเดินมาทางนี้กันแล้วนะครับ เดินไปสักพักเดียวก็ต้องเจอกับทางตันนะครับ มันตันด้วย ความรกของกิ่งไม้ต่างๆที่มันหักโค่นลงมานะครับ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วนะครับ เราก็เดินลงมายังบริเวณที่เป็นศาลเจ้านะครับ เป็นจุดที่คนส่วนใหญ่เขามาเดินท่องเที่ยวกันนะครับ จะมีส่วนน้อยที่ขึ้นไปจุดชมวิวเหมือนผมนะครับ นะ เราเข้ามาในศาลเจ้ากันดีกว่าครับ และที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือ ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นั่นเองนะครับ อ้อ ตรงนี้เป็นถ้ำเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้วครับ ไม่ใช่ศาล แต่คือถ้ำเจ้าพ่อเขาใหญ่เลยนะครับ ในนี้จะเป็นถ้ำแล้วก็มีนี่นะครับสิ่งที่เรียกว่าเจ้าพ่อเขาใหญ่ให้เราได้มาสักการะบูชานะครับ ก็ทำการกราบไหว้ขอพรกันไปนะครับ จุดนี้นะครับสำหรับผมแล้วเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ นั่นก็คือทางเดินไปยังเจ้าพ่อเฮ่งเจียนะครับ สองข้างทางเนี่ยเราจะเห็นเป็นกระดาษสีแดงนะครับ แล้วเขียนด้วยข้อความต่างๆนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาเขียนไปทำไมนะครับ แต่ว่าผมดูแล้วก็รู้สึกว่าเป็นภาพที่แปลกตาแล้วก็สวยดีนะครับ มาถึงก็ขอพรเช่นเคยครับผม แหมเรามาถึงศาลเจ้านะ ถ้าไม่ขอพรเราจะให้ขออะไรใช่ไหมครับ ก็ขอว่าทริปนี้เนี่ยให้ผมได้เดินทางท่องเที่ยวอย่างราบรื่นนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากศาลเจ้านะครับ ผมเดินมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกแล้วนะครับ ของเกาะสีชังแห่งนี้ บริเวณนี้เขาเรียกว่า ช่องเขาขาดนะครับ ขึ้นมาบนยอดนะครับ เราก็จะเจอกับจุดที่น่าสนใจนั่นก็คือ ศิลาสรรพศาสตร์นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ศิลาสรรพศาสตร์เนี่ยมีความสำคัญยังไงนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเขียนป้ายเอาไว้ ผมอ่านแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มาศึกษาอะไรนะครับ เรามาชมวิวนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีศาลานะครับ ให้เรามาชมวิว จุดนี้เรียกได้ว่าเป็นจุดที่มาชมวิวพระอาทิตย์ตกดินนะครับ หรือว่าจะตกน้ำดีเนี่ยนะ บางคนเขาก็เรียกว่าพระอาทิตย์ตกดินนะ แต่ผมเรียกว่าพระอาทิตย์ตกน้ำแล้วกันนะ <laughs> ที่ สะพานวชิราวุธแห่งนี้นะครับ เดินเล่นสักพักเดียวครับผม ตรงบริเวณสะพานแล้วก็จะมาเจอกับกลุ่มของนักท่องเที่ยวที่มากมายเลยนะครับ มาถ่ายรูปเช็คอิน โพสท่าสวยงามกันที่ บริเวณแหลมเขาขาดแห่งนี้นะครับ บริเวณแหลมเขาขาดนะครับ ผมว่าเป็น จุดที่มีทัศนียภาพสวยงามเลยนะ แล้วก็แปลกตามากๆด้วยนะครับ มันจะมีลักษณะเป็นเหมือน ภูเขาหินนะ แล้วก็มีทุ่งหญ้านะครับ แล้วก็ทะเลเนี่ยจะไม่มีหาดทรายนะครับ เป็นหาดหินนะ แต่ว่าน้ำนี่ใสเจ้าเลยนะฮะ อารมณ์ผมรู้สึกว่าเหมือนกับเมืองนอกนะ ไม่เหมือนเมืองไทยนะฮะ เพราะว่าเมืองไทยเราส่วนใหญ่จะเห็นหาดทรายนะ แต่ว่าที่เกาะสีชังนี้ไม่มีหาดทรายนะ จะเป็นหาดหินแล้วก็หน้าผาหิน เออ ผมว่าวิวสวยดีอะ ผมก็เดินมานะครับ เจอกับแผนที่นะครับ ก็เลยแวะดูสักเล็กน้อยนะครับ ว่าเฮ้ย ตอนนี้ผมมาหลงทางอยู่หรือเปล่า แล้วก็ได้เจอกับจุดที่น่าสนใจนั่นก็คือสำนักสงฆ์ถ้ำจักรพงศ์นะครับ ผมมุ่งหน้ามาที่นี่เพื่อที่จะมา ชมองค์พระองค์ใหญ่องค์นี้แล้วนะครับ เพราะว่าจะเป็นองค์พระที่มีขนาดใหญ่โตนะครับ อยู่บนยอดเขา แล้วก็หันหน้าออกสู่ทะเลเลยนะครับ เป็นภาพที่ผมรู้สึกว่า เอ้ย ผมต้องมาดูให้ได้เลยนะ แม้ว่าจะไกลขนาดไหนก็ตามนะครับ นี่ภาพนี้เป็นไง เหมือนอินเดียนาโจนไหม <laughs> จุดนี้นะครับ เราก็สามารถชมวิวได้อีกแล้วนะครับ ที่เกาะสีชังแห่งนี้นะครับ เฮ้ย มีจุดชมวิวมุมสูงเนี่ยหลายจุดเลยนะ แล้วก็ดูดีมากๆเลย เปลี่ยนวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่พลาดนะครับ ที่จะขอเคาะระฆังสักหนึ่งครั้งนะครับ เป็นสิริมงคล ก็เดินเที่ยวกันตลอดบ่ายเลยนะครับ มาถึงช่วงนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วก็เริ่มหมดแรงนะครับ ก็ต้องขอพัก คลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ